สวัสดีค่ะ Dao Handmade นะคะ วันนี้ดาวจะมา ถักโมทีฟ เป็นดอกไม้3มิตินะคะ อันนี้จะเป็น2ชั้นนะคะ เข็มที่ใช้เป็นเข็ม เบอร์6นะคะ เบอร์6ขนาด 1.00 มิลนะคะ ด้ายที่ดาวใช้วันนี้จะเป็นด้ายไหมโปร เบอร์18ค่ะ เวลาถักนะคะ ดาวจะใช้วิธี ไม่ได้นับโซ่นะคะ ดาวจะพันมาเลยนับไป5ค่ะ5 6 7ประมาณนี้นะคะ แล้วแต่ ถ้าเราพันเยอะใช่ไหมคะไอ้ตรงลายโนนตรงเนี้ยมันก็จะขึ้นเยอะ มันก็จะเพิ่มความ สวยงามให้งานเราออกมานะคะ ทีนี้เราก็ออกมา ก็เหมือนเดิมนะคะ เวลาดาวถัก ดาวก็ไม่ได้นับค่ะ ดาวก็พัน ไปจนเต็มเลยค่ะ ถักพันไปอย่างเงี้ย ถักรอบวงกลมเราเนี่ย บางคนจะนับก็ได้นะคะ ดาวไม่นับเราก็ถักไปเรื่อยๆ ค่ะถักไปเรื่อยๆ ถักเราก็ดึงมันนิดนึงนะคะ ให้มันแน่นเข้ามา ถักไปอย่างเงี้ย ถักจนรอบนะคะ ถ้าเป็นไหมพวกโมทีฟอะไรเนี่ยทำตัวดอกใบนะคะ คือ แนะนำให้ใช้ไหมที่มันตีเกลียวแน่นๆนะคะ เวลาเราถักยึดตะข่ายแล้ว ตัวโมทีฟเรามันจะไม่ย้วยนะคะ คือตัวโมทีฟเรามัน จะแน่นนะคะ เราก็ถัก จนมันครบนะคะ เราก็ดึงมันนิดนึงให้มันแน่นๆ นี่ค่ะ พอนี้ปุ๊บเราก็ เก็บขึ้นมาเลย อย่างนี้นะคะ ทีนี้เราก็ใช้วิธีเราจะใช้วิธีกะให้มันได้สัก5กลีบ แล้วก็มาโซ่6 4 5 6 6มันเล็กไปหรือเปล่า ไม่เล็กค่ะ เราก็จะมา1 2มาตรง ห่วงที่3นะคะ โซ่6นะ3 4 5 6นะคะ ไล่มา2 3หรือไม่ก็จะเป็นเนี่ย เป็นที่4ก็ได้ ไม่3ก็4เนี่ย ดาวจะไม่ได้ไอ้นี่นะ ใช้วิธีกะเราไปด้วยนะคะ เรา ไม่จำเป็นว่ามันตรงเท่ากัน บางทีมันก็ได้5บางทีมันก็ได้6คือเราพยายามหาช่องไฟให้มันได้เท่ากันนะคะ เห็นไหมคะนี่ก็น่าจะได้ประมาณ6 3 4 5 6นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณ4 สามีก็ร้องเพลงไปด้วย นี่ค่ะ พยายาม ดาวจะใช้วิธีว่า <laughs> วิธีกะนะคะ กะมาอย่างนี้ มันก็เลยยังไม่มีแพทนะคะ คือเราก็ถักไปตามที่เราทำไปได้ ขอให้เรารู้หลักการก็พอแล้วเราก็จะไปได้เยอะนะคะ ถ้าเราทำตามแพทเราก็จะได้แค่ตรงนั้นไป มันก็ดีสำหรับคนที่อ่านแพทถูกนะคะ แต่ดาวอ่านแพทไม่ได้ ทีนี้เราก็พันนะคะ พันหนึ่งมาเลย ก็ใส่ไปจนเต็มนั่นแหละ 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็ยึดไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น9ใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็เริ่มมาเลย เริ่มช่องที่2ก็นับใหม่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ถ้าเราแน่นๆแล้วมันจะสวยนะคะ คือเราคิดแล้วอันนี้9ยังไม่แน่น ก็เป็น10นะคะ ควักไป10พันมาเลย ทีนี้เราไม่ต้องอันนี้เราก็พันมานับ1ไป10ครั้งนะคะ ในห่วงในพันควักเนี่ย 4 5 6 7 8 9 10พอนที่10นี่เราไม่ต้องพันนะคะ เรารวบไปเลย ทีนี้เราก็มาเริ่มใหม่ ก็ทำไปจนครบนะคะ 3 4 5 6 7 8 9พอที่10นะคะ เราก็ยึดไปเลย นี่ค่ะ เราก็มาเริ่มใหม่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็ดึงมานิดนึงนะคะ10นี่สุดท้ายนะคะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ดึงมานิดนึงนะคะ เก็บ7 8 9 10นี่เราก็ได้แถวนี้ใช่ไหมคะพอได้แถว เราได้แถวหนึ่งแล้วนะคะเนี่ย ตรงนี้มันจะดูเหมือนมันจะเป็นชั้นมันไม่เท่ากันใช่ไหมคะเราก็กลับมา พอกลับมาปุ๊บเราก็มา เกี่ยวตรง ข้างหลังนี้ค่ะ แล้วก็มา โซ่หนึ่งมานี่ เราจะทำเป็นชั้นมาสับหว่างมานะคะทีนี้ เราจะสับหว่างตรงนี้มา ถ้าตรงนี้มัน หลุดมาเราตัดออกก่อน พอตรงนี้ใช่ไหมคะดาวก็จะใช้วิธีสับหว่าง เราพับ ตรงกลีบนี่มันขึ้นนะคะไอ้พับลงแล้วก็มาโซ่7นะคะ3 4 5 6โซ่7นะคะเราก็จะดูกึ่งกลางของตรงนี้เห็นไหมคะกึ่งกลางของ กลีบเนี่ยแถวแรกเนี่ย เราก็ประมาณนี้ แล้วก็ไป7 2 3 5 6 7นี่ค่ะเรานับมาเลยเราก็สับมาตรงกลางเนี่ย โอ้โทษนะคะมีเสียงหัวเราะด้วย7ก็นับมา2 3 4 5 6 7เราก็พับกลีบไปเราจะได้ เกี่ยวได้ง่ายๆ1 2 3 4 5 6 7เนี่ยเห็นไหมคะมันก็จะเป็นอย่างนี้แต่เราก็พับ ก็จะมาได้เนี่ย แล้วก็มา7ต่อ3 4 5 6 7นี่ค่ะเรามาเกี่ยวตรงนี้ เราก็จะได้ เป็นอย่างนี้นะคะข้างหลังมันก็จะได้6ช่อง เห็นไหมคะ นี้เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ที่เราเพิ่มมาคือเราอยากให้มัน ดอกมัน กว้างขึ้นมาแล้วก็มา กลีบใบมันกว้างขึ้นมาหน่อยเราก็มาเป็น โซ่หนึ่งนะคะ1,200นะ โซ่1,200นะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะอันนี้มัน ทำไปจนเต็มแล้วก็นับไปนับไปด้วยกันมาเนี่ย2 3 4 5 6 7 8เท่าไหร่คะเนี่ย1 2 3 4 10แล้วค่ะ10แล้ว แล้วก็มาโซ่ หนึ่งนะคะเราก็ปัดลงไป ทีนี้เราก็มาเริ่มอันนี้ต่อ 1,200นะคะ2 3 7อุ้ย โทษทีอะ9เอาเป็น10มันนี่มันจะได้เต็มนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งแล้วก็เก็บไป เหมือนเดิมนะคะโซ่มาหนึ่งก่อน ช่วงดอกกลีบแล้วก็ทับทบไปจะได้ถักง่ายๆนะคะ1
A little while.
ประมาณ11นะคะเข้าไปในช่องนี้พอดีสวย บางทีดาวก็ไม่ได้นับมันเต็ม พอมันเต็มปุ๊บมันก็เป็น มันก็พอดีของมันนะ คือเรากะเอาด้วย ไม่จำเป็นต้องไปเป๊ะทุกอย่างนะคะถ้ามันเป๊ะมากแล้วพอเรามีความรู้สึกว่าเรากดดันนะเวลาเราถักอะไรอะ ความเป๊ะคือความเนี้ยบนะคะแต่ไม่ถึงขั้นต้องแบบ เห็นไหมคะเนี่ยเราก็จะได้ประมาณเนี้ยเนี่ย เราก็ถัก 1,200บางทีมันก็ไม่ได้ว่าเท่ากันทุกชั้นค่ะดาวบางทีก็8บางทีก็9แล้วแต่ ไหนเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้ว่าถ้าพันมันได้นี่ไปปล่อยมันไปก็ได้ ขี้เกียจมานั่งแก้ก็ปล่อยมันไป แต่ออกมาต้องสวยนะ ค่ะ1,200ไปเนาะ ถ้าโซ่7ตรงนี้ใช่ไหมคะตรงเกี่ยวห่วงนี่ ไอ้ที่เราพันเข้าไปในช่องนี้ไม่น่าจะเกิน10 11ก็พอดีสวยค่ะ เพราะว่าถ้าเราทำตรงนี้ได้เราก็ไปปรับปรุงทำอย่างอื่นได้ ถ้าเราอยากได้ดอกใหญ่เราก็เพิ่มตรงกลางตรงห่วงมันเนี่ย อันนี้เราเป็นแบบ ทำเบสิก แต่ใช้ได้ทุกแบบนะคะ ใช้ได้ไป ปรับปรุงได้หลายแบบ ถ้าแค่เปลี่ยนได้มันก็เปลี่ยนแล้วค่ะเปลี่ยนได้เปลี่ยนแบบนะคะ อีก2ถ้าเป็นด้ายเบอร์16นี่ทำโมทีฟนี่มันจะบางไปนิดหนึ่งนะคะ มันก็สวยไปอีกแบบแต่ดาวว่าเบอร์18สวยเบอร์20ก็จะทึบนิดนึง แต่ใช้ได้ทั้งสองค่ะดาวจะส่วนมากดาวจะใช้18กับ20นั่นแหละ16เคยถักดูแล้วมัน บางนะคะมันบางแล้วมัน จะถามว่ามันถักได้ไหมมันก็ถักได้ค่ะมันก็แล้วแต่เราพอใจเราเนาะ แต่ถ้าเป็นโมทีฟดาวว่า18พอมาทำ ตะข่ายอะไรแล้วเป็นเสื้อออกมาแล้วมันอยู่ทรงมันสวยนะคะ นี่ค่ะเราก็ถักไป บางทีดาวก็ไม่ได้นับช่องไปหรอกบางทีก็กะเอา พอมันเต็มปุ๊บมันก็น่าจะได้ดาวก็พอเงี้ย เนี่ย เราก็มา สุดท้ายแล้ว พอมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะใหม่ๆที่แรกตรงนี้แล้วก็ดันมันมาเงี้ย เราก็ถักไป หลุด 3 4เห็นไหมคะตรงนี้บางทีมันก็ไม่น่าจะถึง10มันจะเต็มแล้วบางทีมันก็ไม่จำเป็นต้องถึง10ก็ได้ อุ้ยขอโทษค่ะ เนี่ย แค่นี้มันพอไหม หนึ่งเราเก็บ เวลาดาวเก็บนะคะ คือดาวจะวางไว้แค่นี้ก่อนนะคะดาวจะดึงมา มันก็แล้วแต่นะคะบางท่านท่านก็จะเก็บ เอาที่ท่านสะดวกแต่ในที่ดาวทำในดาวจะเก็บอย่างนี้ เห็นไหมคะมันก็จะเป็นอย่างนี้ พออย่างนี้ทำไงให้ชั้นมันตรงกันใช่ไหมคะ เราเกี่ยวตรงนี้เลยค่ะ เกี่ยวด้านหลังนะคะ เกี่ยวแล้วก็ดันมาเลยเนี่ย พอดันมาปุ๊บ เราก็เก็บไป เก็บนี้นะคะแล้วก็เราก็เก็บมาทางนี้เลยนะคะ คืออันนี้คือชั้นที่เราทำเนี่ยนะเราก็เก็บรวบมาให้เยอะนิดนึง ปุ๊บ ทีนี้เราก็ตัด เห็นไหมคะ อันนี้คือด้าน ใน ที่เราก็คลี่กลีบมันออกมา นี่ค่ะเราก็จะได้ ก็จัดเวลาเราจะวางโมทีฟอะไรเราก็ค่อย ใช้เข็มหมุดตึงมันก็จะได้ประมาณนี้ ทีนี้เราก็จะใช้ได้เป็นชิ้นงานค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ ถ้าเราอยากให้ช่องนี้มันกว้างเราก็ทำถักเป็นโซ่ก็ได้นะคะแต่ดาวจะใช้วิธีพันมือแล้วมันจะง่าย อย่างดอกตัวนี้ใช่ไหมคะดาวก็จะใช้ตัวเดิมในการ ใช้ วิธีการถักเดียวกันเพียงแต่ว่าดาวจะ เพิ่มตัวนี้มาเพิ่มขามันขึ้นมาตรงนี้คือเกี่ยวขึ้นมาเพราะอะไรคะให้ดอกมันโตขึ้น เราก็ โซ่หนึ่งใช่ไหมคะตัวนี้เราก็พันควักแล้วพันตรงเนี้ย แล้วก็มาทำเหมือนเดิมค่ะเป็นโซ่เจ็ด ถ้าอย่างนี้ดอกมันก็จะใหญ่ขึ้น ข้างหลังเห็นไหมคะข้างหลังก็จะไม่งอ คือไม่ต้องรีดเลยมันก็จะได้ทรงนี้ นี่ค่ะถ้าเรามีได้พื้นฐานการถักอันเดียวเนี่ย มันก็จะทำได้หลายอย่างเห็นไหมคะ ขอบคุณมากค่ะฝากกดไลค์กด Subscribe YouTube เป็นกำลังใจให้ Dao Handmade ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ